กันมาวัดเพื่อการพักผ่อนทางใจ การพักผ่อนนั้นต้องทำทั้งสองอย่าง ร่างกายก็ต้องมีการพักผ่อน ใจก็ต้องมีการพักผ่อน ร่างกายพักผ่อนง่ายไม่ลำบากอะไร ทำงานเหนื่อยๆก็นอนพักเสียก็หายเหนื่อย แต่ว่าใจนั่นแม้นอนแล้วบางทีก็ไม่ได้พัก นอนไม่หลับกระสับกระส่าย ใจฟุ้งซ่านคิดเรื่องนั่นเรื่องนี้ สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในใจตลอดเวลา อย่างนั้นก็เรียกว่าเราไม่ได้พักทางใจ คนที่ไม่ได้พักทางใจก็ย่อมจะมีความเหน็ดเหนื่อยมาก เหนื่อยกายนั่นเป็นเรื่องเล็ก แต่ว่าเหนื่อยใจเป็นเรื่องใหญ่ คนเราเหนื่อยกายนี่ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเหนื่อยใจแล้วอายุสั้น ทำให้อายุน้อยลงไปทุกเวลานาที จึงควรจะไม่ให้เกิดความเหนื่อยทางจิตใจ เอาแต่เพียงความเหนื่อยทางร่างกาย แล้วก็แก้ไขความเหน็ดเหนื่อยทางกายด้วย แก้ทางใจด้วย เรามาวัดนี่ก็เพื่อมาศึกษา หาความรู้ความเข้าใจ เพื่อจะปรับปรุงจิตใจของเราให้ดีขึ้น เพื่ออะไร ก็เพื่อให้เรามีความสุข มีความสงบตามสมควรแก่ฐานะ เราจึงได้มาวัดกันสม่ำเสมอ มาฟังบ่อยๆ การฟังนั่นก็เกิดความสงบใจ เมื่อเราตั้งใจฟัง แล้วก็จะเกิดปัญญา คือได้ความรู้ ความเข้าใจ ในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของเราถูกต้องขึ้น ความหลงผิดความเข้าใจผิด ความเชื่อที่ไม่เข้าเรื่อง ที่เรามีไว้ตั้งแต่เราไม่ได้เรียนพุทธศาสนา ไม่เข้าใจน้ำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็ค่อยจางหายไป เหมือนกับความมืด เมื่อมีไฟสว่างเกิดขึ้น ความมืดนั่นก็หายไป ใจเรานี่ก็เหมือนกัน เมื่อยังไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็ยังอยู่ในความมืดความบอด พอมีความรู้ความเข้าใจก็เกิดความสว่างด้วยปัญญา ปัญญานี่เป็นสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนาที่เราควรต้องการ ให้ดูหลักการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ก็เริ่มต้นต้นด้วยศีล แล้วต่อมาก็เป็นสมาธิ แล้วก็ถึงขั้นปัญญา ส่วนศีลนั่นเป็นการปฏิบัติชั้นต้น เพื่อทำกายทำวาจาให้สงบเรียบร้อย สมาธิเป็นการฝึกหัดขั้นกลาง เพื่อทำใจของเราให้สงบ ให้ตั้งมั่น ให้อ่อนโยน เหมาะที่จะใช้งานใช้การต่อไป ครั้นเมื่อใจเราสงบตั้งมั่นอ่อนโยนเหมาะกับการใช้งานแล้ว เราก็เอาไปใช้เป็นหลักพิจารณา เพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งทั้งหลายตามสภาพที่เป็นจริง สิ่งทั้งหลายตามสภาพที่เป็นจริงนั้น ก็ไม่มีอะไรนอกไปจากร่างกายจิตใจของเรา เรามารู้ชัดในเรื่องร่างกายเรื่องจิตใจเนี่ยแหละเป็นเรื่องสำคัญ รู้ว่ากายคืออะไรใจคืออะไร มันมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไร เราควรจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ ถ้าเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นจะเป็นอย่างไร ถ้าเรารู้จักปล่อยรู้จักวางจะเป็นอย่างไร เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาทำความเข้าใจกันบ่อยๆ คิดนึกบ่อยๆ พิจารณาบ่อยๆ เราก็ค่อยเกิดความแจ่มแจ้งมากขึ้น เมื่อเกิดความแจ่มแจ้งขึ้นแล้ว ความหลงความยึดถือ ความยึดถือในเรื่องอะไรต่างๆ ก็ค่อยจางไปหายไป เราก็จะมีจิตใจสงบ เพราะรู้เท่าทันสิ่งทั้งหลายตามสภาพที่เป็นจริง อันนี้แหละคือหลักการปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา ที่เราจะต้องกระทำไปตามลำดับขั้นตอน สุดแล้วแต่ว่าเรามีโอกาสจะทำได้ เราก็ทำไป ไม่ปล่อยให้เวลาที่ผ่านมาในชีวิตผ่านไปเปล่าๆ แต่เราทำเวลานั้นให้เป็นประโยชน์ เป็นคุณงามความดีสำหรับชีวิตของเราต่อไปอันนี้เป็นเรื่องดีมีประโยชน์ที่ญาติโยมได้เห็นอยู่ด้วยตนเองแล้ว จึงได้มาวัดกันทุกวันอาทิตย์เป็นประจำ บางคนก็มากันมานานแล้ว มากันตั้งหลายปีแล้ว ฟังกันไปเรื่อยๆ ไม่เบื่อไม่หน่าย ไม่เหมือนกับสิ่งที่เป็นวัตถุ อาหารถ้าเรากินอย่างเดียวก็เบื่อหน่าย เสื้อผ้าชุดเดียวแต่งแล้วแต่งอีกก็เบื่อหน่ายอะไรอะไรที่เราใช้อยู่จำเจ เราก็เกิดเบื่อหน่ายในสิ่งนั้น แต่ว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ทำให้เราเบื่อแบบนั้น แต่ทำให้เราเบื่อเพราะปัญญา การเบื่อแบบที่เราเบื่อเสื้อผ้าเบื่ออาหาร เบื่อคนเบื่อบ้านเบื่อเรือน เป็นการเบื่อที่ไร้ปัญญาไม่มีปัญญาพิจารณาไกล่กรองอย่างรอบคอบ แล้วเราก็เกิดความเบื่อหน่ายเกิดความอิจฉาระอาใจ อันเป็นเรื่องของชาวบ้านชาวเมืองทั่วๆไป ที่ยังมีกิเลสเป็นเครื่องผูกมัดจิตใจ แต่ว่าความเบื่ออีกประเภทหนึ่งนั้น ภาษาธรรมะเรียกว่านิพพิทา นิพพิทาคือการเบื่อหน่ายเพราะมีปัญญา ถ้าเรารู้ชัดเห็นชัดในเรื่องนั้นๆ ตามสภาพที่มันเป็นอยู่อย่างไร แล้วเราก็ไม่พอใจไม่ยินดีในสิ่งนั้น ความเบื่อหน่ายประการหลังนี้ไม่สร้างความทุกข์ แต่ความเบื่อหน่ายประการแรกที่เราเบื่อกันทั่วๆไป จนเราพูดเป็นคำตลกเล่นตลกเล่นว่ากูละเบื่อ ไอ้กูละเบื่อนั่นแหละมันเป็นทุกข์อะมันเดือดร้อนใจ สร้างปัญหา แต่ว่าเมื่อใดเราเกิดนิพพิทา ซึ่งแปลว่าเบื่อเหมือนกันแต่มันเบื่อด้วยปัญญา ด้วยการมองเห็นสิ่งนั้นชัดเจนตามสภาพที่มันเป็นอยู่ แล้วก็เห็นว่าไม่มีอะไรน่ายึดถือ ไม่มีอะไรน่าเอาไม่มีอะไรน่าจะไปเป็นข้าว เราก็เกิดความเบื่อหน่ายในสิ่งนั้น ไม่อยากได้อยากมีในสิ่งนั้น แม้เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้น เราก็เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยปัญญา เราทำสิ่งนั้นด้วยปัญญา ไม่ได้ทำสิ่งนั้นด้วยความหลงไหลเข้าใจผิด ความเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรต่างๆในชีวิตประจำวันของคนเรานั้น ถ้าเราเกี่ยวข้องด้วยความหลง ด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจ มันก็จมลงไปมากแล้วมีความทุกข์ แต่ถ้าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นด้วยปัญญา สิ่งนั้นก็ไม่เป็นอันตรายแก่เรา เหมือนเรากินอาหารแกงบางอย่างเป็นเป็นปลาที่มีก้าง เรากินด้วยความระมัดระวังก้างก็ไม่ตำเหงือกไม่ตำลิ้นไม่ตำคอ แต่ถ้าเรากินด้วยความประมาทก็ตำคอต้องไปหาหมอถอนก้างปลา การไปหาหมอถอนก้างปลาในคอนั้นเป็นเรื่องน่าละอาย แสดงว่าเราเป็นคนบุ่มบามไม่พิจารณา มักง่ายในการกินจึงเกิดเป็นปัญหาอย่างนั้น ในอารมณ์ทั้งหลายนี่ก็เหมือนกัน ที่มันมากระทบกับจิตใจของเรา ถ้าเรารับมันด้วยความเขลา อารมณ์นั้นเป็นก้างปลา มันทำเราให้เกิดความเจ็บปวดรวดร้าว แต่ถ้าเรารับสิ่งนั้นด้วยปัญญา สิ่งนั้นก็จะไม่ทำเราให้เป็นทุกข์ แต่ว่าเราได้ประโยชน์จากสิ่งนั้น สิ่งใดถ้าเราใช้เพื่อเอาประโยชน์ด้วยปัญญา สิ่งนั้นจะไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราเข้าไปใช้สิ่งใดด้วยความเขลา เพื่อเอาสิ่งนั้นเราก็เป็นทุกข์ เพราะงั้นสังเกตในจิตใจของเราได้ ว่าในเวลาใดเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไร เราเป็นทุกข์หรือว่าเบาใจโปร่งใจ ถ้าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรแล้วเรามีความทุกข์ มีความระทมตรมตรอมใจ ก็แสดงว่าเราขาดปัญญาในเรื่องนั้น แต่ถ้าเราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใด จิตใจเราสงบสะอาดสบาย ไม่มีเรื่องต้องวิตกกังวลห่วงใยในสิ่งนั้นๆก็แสดงว่าเรากำลังเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นด้วยปัญญา ผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรด้วยปัญญานั้น จะไม่มีความทุกข์ไม่มีความเดือดร้อนใจ พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เราเป็นคนหลีกหนีไม่ต่อสู้ พระพุทธศาสนาสอนให้เรากล้าผจญกับสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ การหนีนั่นเป็นการไม่ถูกต้อง แต่ว่าเราต้องต่อสู้กับสิ่งนั้น แต่ว่าบางครั้งบางคราวเราหนีไปซุ่มซ้อม สติปัญญาฝึกฝนอบรมตนเอง เพื่อเพื่อให้มีกำลังใจเข้มแข็ง มีปัญญาแก่กล้าแล้วจะได้มาสู้กับสิ่งนั้นต่อไป นั่นก็คือการเข้าไปฝึกฝนด้านภาวนา ไปทำจิตให้สงบ ไปทำสติให้สมบูรณ์ขึ้น ทำปัญญาให้สมบูรณ์ขึ้น อย่างนี้ไม่ชื่อว่าเป็นการหนี แต่เราไปซ้อมตัวเราเองเพื่อไปสู้กับสิ่งนั้นต่อไป ไม่ใช่หนีจากสิ่งนั้น แต่เราจะต้องต่อสู้กับมันด้วยสติด้วยปัญญา เพื่อเอาชนะสิ่งนั้นให้ได้ นั่นคือวิธีการของพุทธศาสนา ไม่ใช่หนีเตลิดไปเลยแล้วไม่หันหน้ามาดูมันต่อไป อย่างนั้นไม่ได้ เราจงต้องคิดไว้ในใจว่าเราจะต้องต่อสู้กับสิ่งนี้ แต่ว่าเวลานี้สติมันไม่พอ ปัญญาไม่พอ เราก็ต้องไปอบรมบ่มสติปัญญา ให้มั่นคงเสียก่อน ครั้นเมื่อสติปัญญาของเรามั่นคงแล้ว เราก็ออกมาสู้กับมันต่อไป หนีเพื่อสู้ไม่ใช่หนีเพื่อหนีเป็นหลักการทางพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาไม่ทำคนให้อ่อนแอ แต่ว่าทำคนให้เข้มแข็ง ให้อดทน ให้ควบคุมตัวเองได้ ให้ต่อสู้กับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ เราไม่ถอยหนีแต่ว่าเราจะต้องต่อสู้กับสิ่งนั้น เพราะถ้าถอยหนีเราแพ้ การแพ้นั้นไม่ใช่สิ่งประเสริฐ พระพุทธเจ้าไม่นิยมการพ่ายแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ แต่ว่านิยมเอาชนะมันให้ได้ด้วยปัญญา เพราะงั้นเราจึงต้องสู้กับสิ่งเหล่านั้นเหตุเกิดที่ไหนต้องสู้กันที่นั่น เพื่อแก้ปัญหานั้นให้ผ่อนคลายกันไปเสียก่อน ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปเมือง อุแต่เมืองอุเทเมืองโกสัมพี ซึ่งมีพระเจ้าแผ่นดินชื่อว่าอุเทนครองเมือง แล้วก็มีพระมเหสีของพระเจ้าอุเทนองค์หนึ่ง ชื่อมาคันธียาไม่ชอบพระพุทธเจ้า เรื่องไม่ชอบพระพุทธเจ้านี่ก็เพราะว่า แม่คนนี้รูปร่างแกสวย แล้วก็มีความยิ่งในตัวเอง ว่าเราเป็นคนสวยมาก ไม่ อยากจะแต่งงานกับใครทั้งนั้นนะ ใครมาขอแต่งงานพ่อแม่ก็ไม่ให้แต่ง เจ้าสาวก็ไม่ชอบใจ รอหาเจ้าบ่าวที่มีรูปร่างสวยงามเหมาะสมกัน วันหนึ่งพ่อนี่ ได้ออกไปพบพระพุทธเจ้า พอพบพระพุทธเจ้าก็ชอบใจเลื่อมใสในรูปร่างของพระองค์ พระพุทธเจ้าของเรานั้นรูปร่างสวยงาม แล้วก็แกก็ชอบ ชอบใจก็เลยบอกพระพุทธเจ้าว่าอย่าไปไหนนะให้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะนำลูกสาวมาให้ดูหน่อย พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่รับปากรับคำอะไร แต่ว่าเมื่อ พราหมณ์คนนั้นไปแล้วพระองค์ก็หลีกไปเสียจากที่ตรงนั้น ไปแอบเสียหน่อย แต่ว่าเหยียบรอยเท้าไว้ที่ตรงนั้น พราหมณ์คนนั้นกลับไปถึงบ้านก็บอกเมีย บอกลูกสาว ว่าให้แต่งตัวสวยๆ เวลานี้ไปพบคนที่เหมาะจะเป็นสามีของเจ้าแล้ว เราบอกให้หยุดรออยู่ที่ตรงโน้นมาไปด้วยกัน อันนี้เมื่อไปถึงก็ไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้า แต่เห็นรอยเท้าของพระพุทธเจ้า พอเห็นรอยเท้าภรรยาก็บอกสามีว่าเฮ้ย รอยเท้าคนอย่างนี้เนี่ยจะเอามาเป็นลูกเขยเรา คนอย่างนี้เขาไม่มีกิเลส จะมาเป็นลูกเขยเราได้อย่างไร สามีก็บอกว่าเจ้าละมันฉลาดนักหนาละ เก่งทายทักทายเหมือนกับเห็นจระเข้ในโอ่งน้ำอย่างนั้นแหละ แล้วแกก็เที่ยวตามหา ตามหาก็ไปเจอพระพุทธเจ้าเข้า พอเจอเข้าก็ นิมนต์มาให้ออกมาที่แจ้งแจ้ง จะได้พบกับลูกสาว พระองค์มาถึงเห็นแล้วก็บอกก็เทศให้ตายายฟัง แต่ว่ากับลูกสาวนั้นพระองค์บอกว่าลูกสาวของท่าน อย่าเราจะจับด้วยอย่าพูดถึงว่าจะจับด้วยมือเลย แม้จะจับด้วยเท้าก็ไม่สมควรเลย นางสาวมากันติยาได้ฟังแล้วก็เจ็บใจนะ เจ็บใจว่าบุรุษคนนี้นะว่าเราอย่างนี้ เอาละเราจะพยาบาทไว้ เมื่อใดเรามีบุญมีวาสนาได้เป็นใหญ่เป็นโต จะต้องเล่นงานสักทีอะ จะพยาบาทไปอย่างนั้น ขั้นต่อมาก็จะพลัดจับพลู ได้ไปเป็นพระสนมของพระเจ้าอุเทน เลยก็มีบุญขึ้นแล้ว ก็รู้ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่เมืองนั้น ก็สั่งคนให้ไปเที่ยวด่าที่นั่นด่าที่นี่ พระพุทธเจ้าบิณฑบาตที่ไหนก็จ้างคนให้ไปเที่ยวด่าเขาเรื่อยๆไป เหมือนจ้างคนให้ด่าในสมัยหาเสียงกันอย่างนั้นแหละ แต่นี้ก็พระพระด่ากันรำคาญพระพุทธเจ้าไม่รำคาญอะไร พระอานนท์ที่รำคาญ พระอานนท์เลยบอกว่าเมืองนี้ไม่ไหวเวลานี้ มีคนขี้ด่าเต็มบ้านเต็มเมือง เราถอยไปเมืองอื่นเถอะ พระพุทธเจ้าว่าจะไปไหนละอานนท์ ไปเมืองที่คนไม่ขี้ด่าอย่างเมืองนี้ แล้วถ้าไปเมืองนั่นเจอคนขี้ด่าเขาอีกจะทำอย่างไร ไม่ต้องเที่ยวหนีคนขี้ด่ากันตลอดเวลาเนี่ยตถาคตนี่ไม่ยอมหนีอย่างนั้น ตถาคตเป็นเหมือนกับช้างที่ออกสู้สงคราม เขายิงด้วยลูกศรอาบยาพิษช้างก็ไม่ถอยหนี จะยืนต่อสู้กับลูกศรจนกระทั่งว่าหมดลมหายใจ หมดลมหายใจก็ไม่ล้มยืนอยู่นั่นเองนี่เรียกว่าต้องต่อสู้ ไม่ทำการหนีหายไปไหนต้องต่อสู้กับเหตุการณ์นั้นๆเหตุมันเกิดที่ไหนต้องให้ดับที่นั่น เหตุมันเกิดที่เมืองนี้ก็ต้องให้มันดับไปที่เมืองนี้ คนจะด่าพระตถาคตได้อย่างมากเจ็ดวัน มันก็หยุดด่าเองเพราะเราไม่ได้ด่าตอบไม่ได้ว่าตอบเขาเหนื่อยหน่ายในการด่าเขาก็หยุดไปเอง เราจะต้องอดทนต้องหนักแน่นต่อเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วเขาไม่ต้องหนีไปไหนทนให้เขาด่าต่อไป แล้วผลที่สุดเขาก็หยุดด่าพระองค์ก็ชนะสิ่งเหล่านั้นได้ อันนี้เป็นบทเรียน เป็นเครื่องเตือนใจ ว่าในชีวิตของเราเนี่ยก็เหมือนกัน อะไรอะไรที่เกิดขึ้นเราต้องต่อสู้กับมัน เราอย่าคิดหนี บางคนก็หนีออกจากบ้านไปโน่นไปนี่ ไปแล้วก็กลับมาอีกกลับมาก็เจอของเก่าเข้าอีกอ่าอย่างนั้นมันหนีไม่ถูกไม่ได้ เราจะต้องต่อสู้กับสิ่งนั้นต้องใช้ปัญญา เป็นเครื่อง พิจารณาไตร่ตรอง เหมือนกับเราร่อนเอาแต่ทองไอ้อื่นทิ้งไปนะ กรองให้เรียบร้อยเอาแต่ของดีไว้ เราก็จะชนะสิ่งเหล่านั้นได้หลักการพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเรามารู้มาเรียน ไม่ใช่เราหนีสิ่งเหล่านั้นแต่เราจะไปสู้กับสิ่งเหล่านั้นเพื่อเอาชนะสิ่งเหล่านั้นให้ได้ เหมือนใครเบื่อบ้านเบื่อคนในบ้าน ก็ต้องคิดแก้ก่อนเอาชนะปัญหาให้ได้ก่อนแล้วจึงจะไป ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้มันก็ไปหนีที่อื่นอีก แล้วก็จะกลายเป็นคนที่เรียกว่าหนีกันเรื่อยไปแล้วมันจะจบที่ไหน เพราะอารมณ์ร้ายต่างๆนั้นมันมีทั่วไป อยู่ที่นี่พบอย่างนี้ไปที่โน่นพบอย่างโน้น แล้วเราจะหนีไปไหนหนีไม่พ้น เพราะงั้นต้องต่อสู้กับเหตุการณ์นั้นๆด้วยปัญญา พิจารณาให้มันรอบคอบรอบรู้ เพื่อเอาชนะสิ่งนั้นให้ได้ อันนี้แหละคือวิธีการตามหลักพระพุทธศาสนานี่ประการหนึ่ง การนี้อีกประการหนึ่ง เรามาปฏิบัติ ในเรื่องให้ทานเรื่องรักษาศีล เรื่องการฟังธรรม เรื่องการเจริญภาวนา หลายอย่างหลายประการด้วยกันเรียกว่าเป็นบุญทั้งนั้น เรียกว่าบุญกริบุญกริยา บุญกริยาคือการกระทำที่เป็นบุญ เรียกว่าทำดีทำถูกนั่นเอง เราทำสิ่งเหล่านั้นเพื่ออะไร อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะทำความเข้าใจ กับญาติโยมสักเล็กน้อย เพื่อจะได้รู้จุดหมายของการกระทำถูกต้อง หลัก
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ให้ฟังธรรมะ ประมาณนี้นะคะ สรุปแล้วการทำจิตใจให้ดีให้ผ่องใส ไม่คิดมาก ป่วยใจ ยากกว่าป่วยกายนะคะ รักษายากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ